ครับวันนี้ก็มีโอกาสนำพระสมเด็จครับเนื้อโลหะ มีส่วนผสมของทองคำผสมอยู่ด้วย ข้างหลังเป็นคาถาชินบัญชรครับมาให้ผู้ติดตามคลิปได้ชมครับ สวยงามมากครับประดับด้วยเพชรพลอย คาถาชินบัญชรชัดเจนมากครับ องค์นี้ก็ไม่ต้องถึง 25 ล้านครับ แบ่งปัน 1 องค์ครับ 1 ล้านบาท ผู้ใดสนใจติดต่อมาได้เลยครับ เพื่อจะได้ไปทำบุญ ตามใจที่ตั้งมั่นไว้ หาดูยากครับสวยงามมากครับ อาจารย์แต่ละท่านที่ออกคลิปไปก็เหมือนลักษณะกับที่ผมถ่ายให้ผู้ติดตามคลิปได้ชมครับ แต่จะต่างตรงที่สององค์นี้ประดับด้วยเพชรพลอย อย่างอื่นทุกอย่างมีครบกับอาจารย์แต่ละท่านที่ลงคลิปใน YouTube นะครับ